สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องครับ กับเป็นถือว่าเป็น ชุดสรุปครับพี่น้องเนาะชุดสรุปของพ่อชนินเด้อครับผม พ่อจะมา ดึงเลข ที่ว่าหลายๆตัวครับผมที่เก่ามาเชื่อได้ว่างไว้ บ่ว่าจะเป็น สองตัวเลขล็อกบนเลขล็อกล่างครับผม หรือว่าสามตัวตรงโต๊ดครับพี่น้องเนาะที่ได้ลงคลิปไปแล้วครับ มื้อนี้พอจะมา สรุปให้เด้อครับผมมาดึงเลขออก ให้แบบเน้นๆครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเบิ่งครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภกับพ่อชนิน เหมือนงวดที่ผ่านมาครับผมบ่ว่าจะเป็น 78 หรือว่า 478 ครับผมครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางสุดสรุปครับผมของพ่อชนิน เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็หูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อชนินครับชุดสรุปกันเลยครับ พ่อครับ ก้าวมาเชียร์สวัสดีพ่อชนินครับผม
ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์และก็สวัสดีครับ
ครับผม
FC ทุกๆคนครับ
ครับพ่อ วันนี้ก็จะมาสรุปนะครับพ่อนะครับผม
ครับ มาสรุป3ตัว2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับ
ครับผม
ครับ3ตัวบนผมก็จะดึงออกมาในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มันจะมีทั้งหมด45ชุดนะครับ
ครับผม
ครับ ผมก็จะใช้วิธี ดับ10หน่วยนะครับ
ครับ
ดับ10หน่วย เพราะว่าเลขดับ10หน่วยของผมนี่มันจะมีอยู่ประมาณ4ตัวนะครับ0159ครับ
0159ครับผม
ครับ ไอ้เลข45ชุดเนี่ยไอ้เลข10หน่วย ถ้ามันมีเลข0เลข1เลข5เลข9นะครับ ผมจะตัดทิ้งหมดครับ
ครับ
ตัดทิ้งหมดเลย แล้วทีนี้เลขที่เหลือ ผมก็จะดึงออกมา มันจะมีอยู่ประมาณ24ชุดครับ
ครับ
ครับ พอได้24ชุดเนี่ย ผมจะใช้หลักร้อยของผมนะจับนะครับ
อืม ครับพ่อ
ครับ หลักร้อยของผมมันก็จะมีอยู่89012นะครับ
ครับ
ครับ ทีนี้ไอ้0กับ2อ่ะมันดับ ผมก็จะตัดออก มันก็จะเหลืออยู่ มันจะเหลืออยู่10ชุดนะครับ
ครับ
ครับ ที่ผมจะเน้นให้วันนี้10ชุดครับ
สามตัวบน10ชุดครับผม
ครับ แต่ว่าผมจะลงไว้ทั้งหมด24ชุดนะ แต่ผมจะเน้นให้10ชุด
ครับพ่อครับ
ครับครับ
เอาเริ่มที่ ตัวไหนก่อนพ่อ
เอาเริ่มจาก3ตัวบนเลยนะครับ
ครับผมสามตัวบน
ครับ136 137
136 137
026 027
026 027
426 427
426 427
627 826ครับ
627 826
926 827ครับ
926 827หรือเปล่า
ครับครับ827
827ครับผม
แล้วก็927
927
036 037
036 037
236 273
236 273
436 437
436 437
536 537
536 537
637 836
637 836
936 837
936 837
แล้วก็937ครับ
937
ครับมันจะมีทั้งหมด24ชุดนะครับ
ครับผม
ครับแล้ว
24
ครับ แล้วทีนี้ผมก็จะเน้นไว้10ชุดนะครับคือจะเอาครับจะเอาหลักร้อยของผมนั่นแหละครับ
ครับพ่อ
ก็มี136 137ครับ
136 137
826 926
826 926
827 927
827 927
836 936
836 936
837 937ครับ
837 937
ครับตัวที่ผมชอบมากๆเลยที่ผม
ครับผม
พูดไว้คลิปที่แล้วนะครับที่ว่าไปชนกับ อาจารย์สี่เซียนนะครับ
ครับผม
937นะครับที่ผมชอบมากนะครับ
อ๋อครับ
ครับเลขตัวเนี้ยผม
937
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง
ครับทีนี้ก็2ตัวนะครับ
สองตัวครับ
ครับ2ตัวมันจะมีอยู่4ชุดเน้นๆนะครับ
สองตัวบนครับผม
ครับแล้วผมจะกันไว้อีก3หาง
ครับพ่อ
ครับตัวเน้นของผมก็จะมี26 27ครับ
26 27
36 37
36 37
แล้วก็กันไว้32 34
32 34ครับ
24ครับ
24
ครับ
มีกันมีกี่หางนะพ่อ
อันมีอยู่3ชุดนะครับ
โอเคครับผม32 34 24ครับ
ครับ เน้นไปก็ที่26 27 36 37นะครับ
ครับผม
ครับ แล้วทีนี้ เลขล่างของผมจะมีสูตรล่างอยู่ทั้งหมด5สูตรนะครับ
ครับ
ผมชนเด่นได้ ผมชนเด่นได้อยู่สี่ตัว
ครับ
มันครับมันจะมีอยู่7891ครับ7891ทีเนี้ยผมเลขดับ9กับ1เนี่ยผมจะตัดทิ้งมันก็เหลือ7กับ 8ครับทีนี้เหลือ7กับ8เนี่ย
ครับผม
ผมก็จะดูล็อกของผมนะครับล็อกล่างนะครับเอาไปชนกับไอ้ล็อกบนล่างนะครับ
ครับ ครับพ่อ
ครับล็อกบนล่างไปชนกันแล้วมันก็จะได้ออกมา10ชุดนะครับ
ครับ
ครับขอเริ่มเลยนะครับ
ครับพ่อ
72 73 75
72 73 75
76 77 78
76 77 78
57 58
57 58
37 38
37 38
ครับ
10หางครับผม
ครับ10หางครับ
ครับ10หาง ครับพ่อ ตัวเน้นครับ
ตัวเน้นก็72 73นะครับ
72 73
ครับแล้วก็58 37ครับ
58 37ครับ
ครับมันจะมีอยู่4ชุดเนี่ยครับ
37 ครับผม
ครับ
เอาครับพี่น้อง
อ๋อจะมีตัวหนึ่งครับ
ครับพ่อ
ครับครับขอโทษครับ78ครับ78อีกตัวหนึ่งตัวเน้น
ครับ78ครับพี่น้องเนาะตัวหนึ่งครับ โอ้ สูตรของพ่อ เหลือเด่นอยู่7กับ8ครับผม ตัวเด่น
ครับ ใช่ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ พอกะ พยายามเต็มที่ครับผมในเลขล่างครับผมเพราะว่างวดนี้จะเอาให้เข้าให้ได้ครับผม เพราะว่าเลขบนนี่ผ่านแล้วครับผมพอผ่านแล้วครับ ถือว่าพอ เขามาถึง3ตัวแล้วครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขล่างนี่พ่อก็บอกไว้อยู่ว่าพ่อจะ จัดให้ได้ครับผมพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ เลขล่าง ครับ ชอบส่วนตัวก็คือ937นะพ่อเลขบนนี่
ครับใช่ครับ
ครับผม
937นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ครับผม
คือเลขเด่นบนล่างเนี่ยครับเด่นบนล่างเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยผมลองทำดูนะปีนี้มันยังไม่หลุดนะครับมันเป็นเลข2ตัวเด่นบนล่าง
ครับ
หมายถึงเลขวิ่งนะครับ
ครับพ่อ
ครับคือผมอยากจะ ลองลงเป็นแนวทางนะครับ
ครับ
เพราะว่าปีนี้ยังไม่หลุด
ปีนี้ยังไม่หลุดโอ้
ครับ
ลองทำย้อนหลังไปใช่ไหมครับผม
ครับครับใช่ครับแต่ปีที่แล้วนี่ มันต้องเป็น3ตัวครับมันถึงจะไม่ค่อยหลุดแต่ว่า ปีนี้ผมจะเอาแค่2ตัวนะครับ
ครับผม
ครับลองดูนะครับ
ครับเอาลองเบิ่งครับผม
ก็เด่น ครับเด่นบนล่างมาได้5กับ7นะครับ
เด่นบนล่าง อันนี้แถมพี่น้องไปเบิ้งเด้อครับผม5 กับ 7
ครับ
ลองเบิ้งครับผมงวดที่แล้วได้อะไรครับพ่อ
งวดที่แล้วได้1 1กับ3ครับ
1 กับ 3ครับผม
ครับมันไปลงที่ล่างนะครับ
ไปลงล่าง
ครับ
งวดนี้ได้5 กับ 7ครับผม
ครับปีนี้ยังไม่หลุดนะครับ
ทีนี้ยังไม่หลุดครับผม มีแถมให้พี่น้อง FC ครับผม ครับ น่าสนใจแล้วครับพี่น้อง5 กับ 7เด่นบนล่างนี่ ปีนี้ยังไม่หลุดครับผมลองเบิงงวดนี้ครับผม
แต่ถ้าชอบส่วนตัวก็คือเลข7นะครับที่ผมชอบนะครับ
ครับพ่อ
ครับเลข7ผมว่า โอกาสมันน่าจะดีกว่าเลข5นะครับ
ครับ5ก็ไม่ค่อยมีนะพ่อเนาะที่พ่อทำไว้มันจะมีแค่ไม่กี่หาง
ครับ
ครับ ส่วนมากจะเป็นหลักร้อยบน
งวด ครับใช่ครับ ผมว่า โอกาสก็สูงนะครับงวดนี้โอกาสถูกก็น่าจะสูงครับ
<laughs> ขอให้มาพ่อครับ
ครับ
พี่น้อง FC ก็รออยู่ครับ
เพราะว่าตัดเลขออกจากเลข3ตัวนะมันก็จะเลขซ้ำกันอยู่26 27 36 37ครับ
ครับ
งวดที่แล้วผมก็ตัดแบบนี้แหละครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงชุดเต็มแบบนี้ไงผมไปตัดเอามาแค่9
ครับผม
ชุด10ชุด
ครับ
มันถึงไอ้478มันถึงหายไป
อืมครับ
ครับ
เอาลองเบิ่งครับ
ถึง 478หายไปแต่ว่าตัวเด่นมันก็เข้าไงครับ 78 ครับ
ครับผม ใช่ครับผม
แต่ว่าเพราะว่าเลขวันนี้เลขดับผมว่าก็น่าจะ กลับไว้สักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ครับ
เลขดับก็ต้องเอานะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวเสียโอกาสครับผม ครับ
ครับ
กะเบิ้งลองเบิ้งเลขแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งได้อครับพี่น้องมาเบิ้งใส่กันกับเลขพอ ว่าจะไปทางเดียวกันบ่ครับผม เลขแม่ค้าน่าจะวันที่14 15ครับผม15ครับ มาเบิ้งใส่กันอีกทีหนึ่งครับ
ครับ 15ครับ
เอาเก้ามาเชียร์ก็ขอบคุณพ่อเด้อครับผมครับ จะเอาแนวทางนี้ลงให้พี่น้อง FC เบิ้งครับผม ถึงได้ก็ให้ได้โชว์ได้ลาภไปนำกันครับพ่อสามตัว
ครับ
ตรงครับพี่น้องเนาะหรือว่าเลขลางน้ำครับผม ครับพ่อ สวัสดีครับพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาครับพี่น้องครับผมพอกับมาสรุปตัวเลขให้เราเด้อครับผม3ตัว ตรงตัวครับผม จากชุดหลายๆครับพี่น้องเนาะที่เก่ามาเชียร์ลงไปคลิปก้อนหน้านี้ครับ พอกับมาคัดลงให้ครับผมเหลืออยู่24หางครับผมแล้วก็เน้นให้อีก10หางครับผม ครับรวมถึงเลข2ตัวบน2ตัวล่างเด้อครับพี่น้องครับ แถมพิเศษให้เลขเด่นบนล่าง5กับ7นี่แหละครับผม5กับ7ครับ เอาครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่16กันยายน66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ